มีพี่น้องบอกว่าอยากเห็นควายซันดาฟาร์ม ช่วงเช้าที่ยังไม่ได้กินอาหารยังไม่ได้กินหญ้านะครับ ว่ามีสุขภาพเป็นอย่างไร นะเดี๋ยววันนี้เอาให้ดูเป็นตัวๆไปเลยครับตอนเวลาที่พา ข้ามถนนเนี่ยครับ อ่าวันนี้ พวกนี้ยังไม่กล้าข้ามนะไม่เพราะว่าไม่ใช่ผู้นำ ถ้าผู้นำก็คือไข่มุก อ่าพวกพวกสามสาวนี่ไม่กล้าข้ามครับยัง ต้องรอพวก อาวุโสหน่อยรอยายรอแม่เหลืองรอไข่มุกพวกนี้ มาเร็วๆมุกแล้วยายเร็ว มุก มุกมาข้ามมาลูกเร็วๆอ่าเดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมสวดทรง โฉมของเขา ว่า ตรงเช้าๆที่เขายังไม่ได้กินหญ้ากินข้าวกินน้ำเลยเนี่ย หุ่นของเขาเป็นยังไงนะครับหุ่นของเขาเป็นยังไง ตอนนี้เขาเดินกำลังเดินกันมาครับพี่น้อง เอ่อตอนนี้เวลานะตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกา นะครับเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาที มามุกมามุกแล้วแล้วเดินเดินพา พาลูกพาหลานไปแล้วลูกแล้วไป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 จังหวะรถว่างลูกแล้วแล้ว เขาก็ต้องเดินแทะเล็มนะครับที่ผมเว้นหญ้าไว้ให้นั่นแหละเหตุผลก็คือจะให้เขา ได้วอร์มก่อนครับแทะเล็มออกมาขาออกตอนเช้า แล้วก็ยังมีขากลับตอนเย็นด้วยนะครับขากลับตอนเย็นนี่ก็นิดหน่อย นะครับเขาก็จะแทะเล็มไปเรื่อยๆตามประสาที่เขา เป็นควายที่กินหญ้าเก่งนะครับควายที่กินหญ้าเก่งก็จะกินกินตลอดนะครับถ้ามีเวลาอยู่กับหญ้านี่จะกินตลอดยี่สิบสี่ บางตัวถึงขนาดนอนกินก็มี มามุกมาเร็วๆออกมาลูกมามุก มุกมา มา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 ลูกมาเร็วๆมามามุกพาฝูงออกไป เร็วดิเร็วดิ อย่าให้ป้ารอนาน มาลูกมา ไม่รู้ว่าใช่ไข่มุกหรือเปล่าครับโอ้ใช่ครับใช่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ไข่มุกครับ ในสภาพที่ยังไม่ได้กิน น้ำกินหญ้าอะไรมากมายนะไข่มุกตามด้วย น้องปิ่นนะลูกสาว แล้วก็ตามด้วย แม่เหลือง ตามด้วย ออมบุญ แล้วก็ออมทรัพย์นี่ครับออมบุญออมทรัพย์ แล้วตัวนี้ก็กำไรครับกำไร สาลี่ สายใจ ครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าเพชรมา ไปลูกข้ามเลยไม่ไม่ไม่กินตรงนี้ลูกไม่กิน รถมารถมา ไป ไป ข้ามเลยลูกข้ามเลย เลาะเลาะมาตรงนี้ได้เลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ อ่ารถก็ผ่าน ไปแล้วครับชุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวชุดต่อไปครับพี่น้องคอยดูครับ ชุดนี้น่าจะทำนำทีมโดยยายนะครับยาย ยังโอเออยู่ครับยังโอเออยู่ ไปแล้วลูกแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วป้ายืนรอนานแล้ว อ้าวมาแล้วครับ มนลักเอานำทีมโดยมนลักเลยครับวันนี้ทีมนี้ ไปไปไปมนลักไป มนลักนะครับแล้วก็ ถุงทอง สร้อยเพชร บัว บัวเงิน พี่เพชรนะครับแล้วก็ยาย ไปไป เอ้ย ยายเร็วๆไป ไปได้เลยครับไปได้เลยไหลไปเลย ค่อยๆไปได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> อ้าว นี่ก็ น้องนวล น้องนวลแล้วก็มีตัง พี่สายหมอกมีตังพี่สายหมอก เอ่อ พุนพินน้องหญิงเล็กตัวสุดท้ายไปหญิงเล็กเดินเร็วๆลูกแหมรถพี่เขารอเอายังครับยังยังมีตัวสุดท้ายอีกไปได้เลยครับขอบคุณครับ โน่นล้างท้ายครับตัวสุดท้ายจริงๆอ่าบัวทองของเราดูดูรถก่อนลูกบัวทองอย่าเพิ่งข้ามรถมา อ้าวรถมาไปไปไป อ่าพี่หมอกพี่หมอกไปไหน พี่หมอกตามเข้าไปดิลูก นี่ครับสภาพตัวสุดท้ายแล้ว ตัวที่ยี่สิบ คือ บัวทองครับ พี่หมอกออกนอกเกม พี่หมอกนี่เป็นควายที่เห็นหญ้าไม่ได้ครับเห็นหญ้าจะต้องโอ้ยสั่นเข้ากินเห็นหญ้างามนี่ชอบมาก พี่หมอกเป็นควายกินเก่งครับ เนี่ยไม่นานพี่น้องครับหมอกสายหมอกจะจะเป็นควายที่โต อ้วนใหญ่เลยแหละครับเนี่ย อ่า เขาจะกินขี้ไหลก้นทุกวันเลยครับสำหรับสายหมอก โอ้ยยาไอ้บัวทอง ดูดิขนาดท้องยังไม่แก่มากนะพี่น้อง บัวทองนี่จะเดินช้านะครับจะเดินช้า เขาน้ำหนักเยอะนะฮะน้ำหนักตอนนี้แปดร้อยกว่าแปดร้อยกว่า ผมวัดดูแล้วครับ เออเป็นควายกินเก่งอีกตัวหนึ่งของผมเลยนะ ควายผมทุกตัวกินเก่งหมดนะครับ แต่มันจะไม่เก่งเก่งพิเศษ เก่งพิเศษก็มีเนี่ย ยาย ยายนี่เก่งพิเศษครับบัวทองเนี่ยครับพี่น้องบัวทองนี่เก่งเก่งโคตรครับ เดินกินหญ้าตั้งแต่ออกคอกมาจนถึง จนถึงแปลงนะครับความที่เขาช้านะเพราะว่า เขาเก็บรายละเอียดหมดนะครับหญ้าต้นเล็กต้นน้อยเอ่อยายกับบัวทองนี่เก็บเตียนเรียบเลย รวมทั้งพี่หมอกด้วยนะแต่พี่หมอกนี่จะเห็นประเภท หญ้างามหญ้ากอใหญ่หญ้า อ่าอ่อนนี่พี่หมอกต้องเก็บหมด นะผมเห็นผมเลี้ยงทุกวันเนี่ยสังเกตพฤติกรรมรู้เลยครับนิสัยแต่ละตัวเป็นอย่างไรอย่างไร บางตัววุฒิผู้นำสูงก็ จะนำเขาตลอดอย่างไข่มุกเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องจูงไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องบอกนะทุกวันไข่มุกจะต้องพาไปพากลับ ไอ้เรื่องกลับนี่ไม่แน่นอนนะบางวันมุกจะพาหรือไม่พาก็แล้วแต่ แต่ถ้ามาเนี่ยขามาเนี่ยมุกจะต้องเป็นตัวพามาไม่อย่างนั้นทุกตัว จะต้องรอไข่มุกครับถ้าไข่มุกไม่มา ไม่มีใครมาครับมาถึงมาได้ก็ไม่ข้ามถนน นะเมื่อกี้พี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมครับสามสาวพุนพิน มายืนรอยืนรออย่างยืนรอกินรอนะครับไม่ได้ยืนนิ่งๆนะ ยืนไปด้วยกินไปด้วยนะเสร็จแล้วก็ นะแล้วก็ รอไข่มุกพอไข่มุกมาทุกตัวเริ่มขยับเดินออกมา ในนี้สมบูรณ์นะครับพี่น้องมีน้ำมีน้ำด้วยน้ำสะอาดด้วย นะบางปลักก็สะอาดบางปลักที่เขาลงแช่ก็สกปรก แต่ไม่เป็นไรครับเขากินก่อนออกมาแล้วนะเขากินน้ำสะอาดก่อนออกมาแล้วเดี๋ยวเย็นกลับไปก็จะไปกินน้ำสะอาดอีกทีก่อนเข้านอนนะครับ นี่เขามีน้ำแช่ทั้งวันผมก็ปล่อยอยู่ในนี้ทั้งวันนะครับวันนี้ วันนี้วันที่สามแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดไม่สามก็สี่นะ นะไม่สามก็สี่พยายามอัปเดตให้ลงให้ดูทุกวันหญ้ายัง ยังไม่ยังไม่ช้ำมากครับหญ้ายังไม่ช้ำมาก ก็ คาดว่าสิบวันรอบนี้ปล่อยสิบวันครับเพื่อให้แปลงห้าไร่ กลับฟื้นคืนมานะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูแปลงห้าไร่ต่อนะครับ